สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าและลุงพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ Paratie Land นะคะ มีที่ดินสวยๆที่จะนำมาแบ่งปันนะคะ อยู่ตำบลภูเขาทองคาบเกี่ยวระหว่างตำบลภูเขาทอง ตำบลบ้านใหม่นะคะอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยานะคะ แปลงนี้สวยมากนะคะ ถมแล้วนานกว่า 10 ปีนะคะ แปลงนี้ยังไม่ได้แบ่งแยกนะคะ แต่มันเป็นเนื้อที่ที่แปลงค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วราคาที่ดินในเขตอำเภอเมืองก็ทราบๆกันนะคะ ราคาจะแรงหน่อย ซึ่ง Paratie Land หรือทางเราเนี่ยจะจัดแบ่งเป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ ก็อยู่ในราวๆ100 ตารางวานะคะ ที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะคะ ก็เข้าจากถนน 347